สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่หลอดพามาใส่บ่วงหางหนูครับพี่น้อง สิได้บ่ได้บุครับ เจ้าที่เจ้าทางมันสิให้บ่บุครับนี่ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับผม พี่น้อง พ่อใหญ่หลอดสิดักบ่วงนี่นะครับ ครับพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดก็บ่เคยใส่หรอกครับ นี่ครับ นี่ไม้พี่น้อง เบิ่งกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ ใส่ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เจ้าที่เจ้าทาง พ่อแม่ ลูกหลานขอไปอยู่ไปกินได้เด้อ ขอนำพ่อนำแม่เจ้าที่เจ้าทางอะพี่น้อง ครับพี่น้อง ครับ ครับ สักก็บ่ลงพี่น้อง พ้อตอครับ โอ้ย แล้วล่ะพี่น้อง ครับ พ้อตอพี่น้อง นี่ครับนี่ ครับพี่น้อง ใส่บุญไปเรื่อยๆ ครับ ครับ ไม่รอดใส่พี่น้อง ครับ ทางออกมานี่ครับ นี่ครับ แล่นขวมมานี่พี่น้อง ไปนำกันยาวๆ ไปเนี่ยพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เบิ่งสิยามบ่วงครับพี่น้อง มันสิได้บ่ครับ ผลงานครับ ได้ส่ำใดครับพี่น้อง ผมไปเบิ่งกันครับ แจ้งแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ ล้วนยามเช้าครับพี่น้อง นี่ตัวเดียวครับ ไม่หลายครับพี่น้อง ไอ้ตัวหนึ่ง ให้เบิ่งยอดรวมครับพี่น้อง งานสิได้ส่ำใดครับ มึงเน้นโดดใส่มือคนเนาะ ไอ้ย่านเดี๋ยวเนาะ ผลรวมยามเช้าพี่น้อง สามคนครับ นี่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง บ่ได้หลาย พอได้กินครับพี่น้อง ครับผมเพียงนี่แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ